อืม โอ้ นี่มัน7 คืนแล้วนะเนี่ย ยังไม่ได้
7 คืนแล้วอย่างงั้นเหรอนั่นสินะที่ฉันชูดบาสตั้งแต่150มายัง161ลูกแล้วเนี่ย
อืม แล้วดูนี่นอกหน้าต่าง พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วด้วย รายได้ก็แค่วันละ10 บาท
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์มาเสียงโทรศัพท์มาเสียงโทรศัพท์มา
เสียงโทรศัพท์เหรอ
ใช่ใช่
ต้องไปรับ กดรับดิ
รับแล้วรับแล้วฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
สงสัยไม่มีใครอยู่อะคิดไปเองโยนทิ้งแม่ง
เออ ปักสายก่อน อะไรเมื่อกี้
เมื่อกี้สงสัยคิดไปเองหรือเปล่าเราอาจจะไปหลายที่มากเกินไปแล้วเราอาจจะหลอนขึ้นมาก็ได้นะ
เออก็เมื่อกี้เห็นอยู่ว่าลูกบาศก์มัน
เอ้ยจะว่าไปลูกบาสผมหายไปไหนเนี่ย
หก เฮ้ย
อ๋ออยู่นี่
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ เราก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์นะ
เราไปรับสายดูสิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย มาฟังเร็วมาฟังเร็วมาฟังเร็ว
มาแล้วมาแล้ว อย่ากรีดครับอย่ากรีดครับ
อย่าเข้ามานะเจ้าปีศาจอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อ้าว เสียงตัด
แล้ว เดี๋ยวนะคือแล้ว บ้านเขาอยู่ไหนอะ
เสียงตัดไปแล้วเขาอาจจะโทรมาอีกรอบหนึ่งก็ได้
เออน่าสินะ เหมือนเขาจะมีอะไรให้เราช่วยแต่ก็ไม่มีอะไรให้เราช่วยช่างมันเถอะ
ตูดตูด
โอ้ยไม่แล้ววัด
เฮ้ยอะไรตุ๊ดตุ๊ดไหนตุ๊ดไหนตุ๊ด
อย่าอันนั้นไม่ใช่หรอก รับ ฮัลโหลสวัสดี
ตอนนี้ฉันอยู่ในตู้ฉันแอบมันอยู่
ถ้าแอบอยู่แล้วพูดได้ยังไงอะถ้ามันได้เสียงเดี๋ยวมันก็มาฆ่าคุณหรอก
ไม่ฉันพูดแบบเบาๆรีบมาช่วยฉันช่วยฉัน
จะว่าไปคุณอยู่ที่ไหนน่ะ
ฉันอยู่ที่บ้านร้างหลังนึง
บ้านร้างเหรอ
ที่เป็นบ้าน
ชื่อ
สองชั้น
ถ้าร้างก็สะอาดเลยสิ
เออ
ต้องรีบมาช่วยฉันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะตายไม่มันมาแล้ว
จะอ้าว
ไม่เป็นไรนะงั้นเดี๋ยว ขอจับจุดก่อนนะว่าอยู่แถวไหน
โอเค เมื่อกี้กำลังจะถามน้องเลยว่าน้อง
จากแผนที่แล้วล่ะก็ สัญญาณน่าจะที่นี่นะ
จริงเหรอนี่ใช่ไหมที่ขึ้นว่าบอร์ดอะที่ขึ้นบอร์ดไว้อะ
ใช่น่าจะที่นี่แหละ
โอ้
ไปกันเถอะ
โอเคหวังว่าเราจะได้ เงินเดือนเยอะกว่านี้นะ ไปไปไป บอลรอด้วย
มาเร็ว
โอเค
2,000 years later.
ครับ ที่นี่สินะ
น่าจะใช่แล้วแหละพิกัดมันอยู่ตรงนี้นี่
บ้านหลังนี้ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยฮะ
ไปทางหน้าเปิดด้วยนะในห้องอ่ะคือเหมือนว่าจะมีคนอยู่ในบ้านด้วย
ลองเข้าไปดูกันดีกว่า
โอเค เดี๋ยวก่อนนะต้องเอาอะไรไปบ้างอ่ะ
ปะ เอาไปแต่ไฟฉาย
ไปฉายใช่ไหม
เราไปหาตัวเฟิร์นอย่างเดียวนี่ภารกิจของเรา เราไม่ได้ไป
โอเค
ช่วยด้วย
เดี๋ยว
เดี๋ยวคือ
เสียงใครอ่ะ
ช่วยฉันด้วย
เอ๊ะ เขาต้องอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ ออกตามหาเขากันเถอะ
ฉันอยู่ข้างบนฉันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยว มีตรงนี้อากาศหนาว
ตรงนี้อากาศหนาวมากๆเลย
ใช่อากาศ
เฮ้ ย ไฟกระพริบเองได้ ฉันว่าแล้วที่นี่มันต้องมีบางอย่างผิดปกติอย่างแน่นอน
เราต้องตามหาน้อง ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ
ฉันอยู่ข้างบน
เอ๊ะห้องไหนกัน
อยู่ข้างบน
ห้องนี้หรือเปล่านะ
เรา เดี๋ยวลองไปหาดู
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ เรารู้สึกเหมือนมีอะไรตามมา
ผมรู้สึกได้ มีบางอย่างกำลังตามเรามา อย่าแล้ว ต้องรีบหาแล้ว
ช่วยฉันด้วยฉันอยู่ข้างบน
ห้องนี้ไม่มีคนอยู่ ไป
ฉันอยู่ชั้นสอง
พวกนี้เนี่ย
ใครก็ได้
น้องต้องอยู่ชั้นล่างแน่ๆเลย
ช่วยฉันด้วย
ไปกันเถอะ
แต่เห็นน้องเขาบอกว่าอยู่ชั้นสองนะ
งั้นเหรอ แต่ห้องนี้มันไม่มีคนอยู่นี่นะ ฉันว่าต้องอยู่ข้างล่างแน่ๆเลยแหละ เห็นไหม ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
เดี๋ยวนะ มีไฟออกจากตู้
เฮ้หรือว่า
อ้าวน้อง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
น้อง เรารีบออกจากที่นี่กันเถอะ
ไปกันเถอะ
เอ๊ะ
ตอนนี้เราต้องพาน้องไปที่ตู้ก่อนเอ้ยไม่ใช่ไปที่
เราต้องพาน้องกลับมาที่รถก่อน
รถก่อน
เอ๊ะ ทำไมน้ำเปิดเองล่ะ เอ้ย
เว้ย
ของหล่น
เดี๋ยวนะเราขอออกไปก่อนเดี๋ยวตาย
รีบไปกันเถอะ
เอ
เอาละ เธออยู่ที่นี่นะ ที่นี่จะทำให้เธอปลอดภัยเอง
ค่ะ
คัดไปจบละ กลับสวัสดีคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม Kohaku Gamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Phasmophobia นะครับผม เรามีแขกรับเชิญ2ท่านนะครับผม ชื่อว่า
ปุ๊กครับ
จากช่อง
เฟิร์นค่ะ
ฟุกมาจากช่องอะไรครับผม เอ้าทำไมฟุกไม่พูดชื่อช่องอะครับ
อ้าวเดี๋ยวนะ
ฟุกไม่พูดชื่อช่องพูดชื่อช่องเลยครับพูดชื่อช่องสิครับ
ชื่อช่อง อ่ะ คือช่องของเราอ่ะมีชื่อว่าวรพลฟุคุมะคุงครับ
ฟุกุมะคุง โอเควันนี้เรามาล่าท้าผีในบ้านหลังนี้ที่มึงจะช่วยผู้หญิงออกไปซึ่งผีอยู่ห้องนู้นแน่ๆนะฮะ
อ่ะ
<laughs> เอาแหละ
จะบอกให้เลยนะ
เฟิร์นเข้าบ้านอีกรอบเปล่าเฟิร์นโอ้โห
ผี
ไม่เอาค่ะ
<laughs> จับเดินเลือกไปแป๊บเดียวสติเฟิร์นเหลือ50กว่า <laughs> โคตรเอาเลยเว้ย
โอ้
อากาศหนาวแน่ๆ โอเค
ใช่ โอเคเริ่มแรกเมื่อกี้รับรองได้ว่าผีดุแน่
แล้วเราก็ผีดุแน่มาถึงก็ดับไฟโชว์สักทีหนึ่ง
แต่ต้องเอาไปเนาะ
ฟุกเอากล้องไป <coughs> ให้เฟิร์นเขาดูกล้องไป
ตอนนี้หน้าที่เฟิร์นก็คือ
เอากล้องไปเซตไปเฟิร์น <laughs> ไม่งั้นเฟิร์นจะดูกล้องไม่ได้แล้วเฟิร์น
อย่าลืมนะเรามีกัน3คนแน่
อะแดอะแด
อย่า อย่า
ป้าเราไปเซตของกันดีกว่าฟุกไป
โอเคมา
ฟุกว่าผีเป็นตัวอะไรอากาศหนาวมาแล้ว
ให้ไปกี่อากาศหนาว น่าจะ
เฮ้ยบ้านหลังนี้มันพิศวงจริงๆเลยนะ น้ำมันเปิดตรงไหนอะ
พิศวงมากๆเลยค่ะ
ไอ้ฟุกไปปิดน้ำก่อนดีกว่าฟุกรำคาญอะ
ก่อนจะปิดก่อนจะไปดูน้ำนะเราว่าเอากล้องถ่ายรูปมาก่อนไหม รบกวน เฟิร์นเอากล้องมาด้วยจ้ะ
กล้องตัวไหนคะ
กล้องถ่ายรูป
ตัวไหนก็ได้
กล้องถ่ายรูป
โยนไว้หน้าบ้านนะคะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่หยาบดิคุณ
เปล่าไม่ใช่
ขอโทษค่ะ
คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณหยาบอย่างเงี้ยผีมันจะกลัวคุณแล้วมันก็จะไปฆ่าคุณก่อน
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ฉันหลุดเองค่ะ
ไม่เอาจริงวะผีอยู่ห้องนี้แน่ๆน้ำมันเปิดอยู่ตรงไหนอะ
ห้องนี้แหละ
ว่าแต่น้ำมันเปิดอยู่ในนี้เหรอ
มานี่อยู่ น้ำน่าจะอยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย ผีอยู่ห้องนี้เหรอ
ฮัลโหล พวกนาย
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะว่ามันเดิน
ผีห้องนี้ผีห้องนี้ผีห้องนี้
แต่ อย่าไป
ใช่ว่ามันหนาวตรงนั้นบ้างหรือหนาวตรงนี้
ก็ นี่ไงถ่ายน้ำดำโอเคเปิดไปก่อนแล้วกัน
ใช่ก่อน
ไม่เอากล้องไปเหรอคะคุณฟุก
เดี๋ยวเราเอาไปแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
เราขอวาง
มันอยู่เนี่ย แต่มันหนาวถึงนู่นเลยอะ
น่าจะอยู่ในห้อง
แล้วเปิดน้ำตรงเอ้ยฟุกทำไมไม่ไปปิดน้ำอะ
ให้น้ำดำน้ำดำเนี่ยเราเข้าไปแล้ว
ปิดน้ำได้ปิดน้ำได้ก็น้ำมันดำแล้วปิดน้ำได้
ในกล้อง
คุณพระ
กล้อง
โยนให้แล้วค่ะ
อะไร
<sighs> ยังไม่รู้เลยผีแม่งอยู่ไหนวะ
ใครทำอะไรครับ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วจังหวะนี้สวยแล้ว
เอากล้องวิดีโอมาด้วย
โอ้ดีแล้วมีเยอะอีก ลองเอาอุณหภูมิไปดูก่อนดิ
กล้องวิดีโอถือดิเออ
เอาเฮ้ย
มาแล้วค่ะ
เฮ้ยอย่าใช้ demon นะ demon จริงเปล่า
ตอนเนี้ย เราบอกได้คำเดียวนะ
อ่ะ
เดี๋ยวของใครเนี่ย หนังสือเขียนยังไงไหนอะใครเอาหนังสือโอเคยังไม่ได้เขียน
กล้องวางไว้หน้าบ้านนะคะคุณฟุก ฉันไม่กล้าเข้าไปค่ะฉันกลัว
เออ เออ
โอ้โหผีตรงนี้แหละตรงนี้แน่ๆ
ได้โปรด มากับฉันเถอะ
ฉันกลัวค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ฟุกผีน่าอยู่ตรงนี้เลยมั้ง
เดินมารอหน้าประตู
อะไรเป็นอะไร
ไฟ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 ในห้องครัวไฟในห้องครัวไฟในห้องครัว
ฟุกปิดนะ ฟุกปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อนไอห้องนี้ห้องนี้
ไฟในห้องครัว ไฟในห้อง
ห้องนี้ห้องนี้
ไฟในห้องครัว
ห้องนั่งเล่นผีอยู่ห้องนั่งเล่นผีอยู่ห้องนั่งเล่น
ไฟในห้องครัว
ฮัลโหลผีอยู่ห้องนั่งเล่น
ไฟในห้อง
อย่าเพิ่งกวน
เมื่อกี้ไฟในห้องครัวมันกระพริบเลยอ่ะ
ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค ตอนนี้ถ่ายน้ำดำไปแล้ว
น้ำดำไปแล้วเนาะ
อืมใช่ถ่ายไปแล้ว
ปิดน้ำยังเข้าไปปิดน้ำหน่อยปุ๊บเดี๋ยวขอดูชื่อผีแป๊บนึง ผีชื่อ อะไรอะ
ทำไมคุณเอาหน้าจุ่มไปอย่างนั้นล่ะคะ
ชาลอเหรอ ชาลอสมิธเหรอ อโลนซะด้วยนะ
ทำไมพวกคุณเอาหน้าจุ่มไปอย่างนั้นล่ะคะ จุ่มกับกำแพงเหรอ จุ่มจุ่ม
เอาธูปไปจุดซะ
จุดบูชาบูชาเลย
อ่ะจุดให้หน่อยอาทิตย์ จากที่นี่
โอเค
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออ
จูชาจุดเทียนนะคะ
โอเคได้ละ ไว้ เฮ้ยไม่ได้อ่ะต้องไปจุดหน้าบ้านอันนี้มันดับแล้วอ่ะเอาใหม่
ต้องไปจุดหน้าบ้านดิต้องเข้าไปจุดในบ้านเลยแหละจริงๆอ่ะ
ต้องไปจุดที่บ้าน
อย่าเล่นเหมือนเล่นไม่เป็นสิเราเวลตั้ง50กว่าแล้วอะเร็วไปเร็ว
อืม บอกเราบอก
หน้าประตูได้ไหมหน้าประตูได้ไหมฉันกลัว
เข้าไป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 เราเข้าไปเข้าไปเอออย่ากลัวเราเป็นคนติดอยู่ในบ้านนี้ไม่ใช่เหรอที่บ้านคุณนะ
ไม่ทัน จุด
เอ้ย
จุด จุดจะเดินไปไหนมึงจุด อะไรวะ
Where are you?
เดี๋ยว
Are you here?
เดี๋ยวบอกอย่าเพิ่งเรียกสิยังไม่ได้จุดธูปเลย
เนี่ยทอไอไฟแช็กอยู่เนี่ย เอามาดิ
จุดไม่ได้เราถืออยู่เราถือที่อยู่ โยนไปไหนนะ
ไม่ฟุกต้องถือไฟแช็กไปด้วย แล้วก็ จุดที่ไฟแช็กใช่ไหม แล้วก็ถือ smudge stick แล้วกด F หรือ E เนี่ยแหละ F หรือ E เนี่ยแหละ เออถือไฟแช็กกับ smudge stick พร้อมกันทั้งสองอันเลย
มันขึ้นมา5แล้วค่ะ
อีกมือหนึ่งถืออะไรอยู่อีกมือหนึ่งถืออะไรอยู่
คุณคะ
ขา
มันขึ้นมา5แล้วค่ะ ตอนนี้มันลงไป2แล้วค่ะ
โยนไปเลย เฮ้ย
จุดแล้วเดินรอบๆจุดแล้วเดินรอบๆฮัลโหล
อ้าว
เก็บเดินรอบๆจุดยัง
ตายแล้ว โอเค
จุดแล้ว จุดแล้ว
ฮัลโหล where are you
เดิน 3 รอบแล้วค่ะ
มันกลับไปแล้ว
Where are you Are you here
เออวนทำพิธีกรรม
ทำพิธีกรรมนะคะ ประมาณ3รอบ เดี๋ยวฉันนั่งดูตรงนี้ค่ะ ว้าย
ไปดูกดออฟซะ
ใจ
อ่า
คือตอน
ยังไม่ตอบเลยต้องคุยมากกว่านี้
น่าจะต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ต้องอยู่คนเดียวละ ไม่อยากอยู่คนเดียวกับ demon เลย ขอร้องอย่าเป็น demon นะ
เออเมื่อกี้พูดไป เมื่อกี้พูดไอ้นี่ไว้ไง
Ghost Orb ไม่มีเหรอ
สวัสดีค่ะ
อ่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
นะอากาศเย็น
ไม่งั้น Ghost Orb ก็ต้องเล็กมากๆอะ ตอนนี้ใจเทยูเลมากๆ
เราว่าเป็น
บ้านฉัน บ้านฉันมีตุ๊กแกร้องเลยค่ะ
เราว่า มันตกใจหรือเปล่า
ตอนนี้มันมีfreezing เยอะอยู่นะไป คือมันค่อนข้างโยกย้ายของเยอะอยู่นะ
ถ้าโยกย้ายของเยอะน่าจะเป็น ไม่ก็
มันไม่ค่อยนิสัยของ demon
อันแรกใส่อะไรนะคะ
freezing
เฮ้ย มอเตอร์ไกด์ไม่เอา
อากาศหนาวใช่ไหมอะ อากาศหนาววันไหนวะ
yes
จำไม่ได้
ไปขอไปดูลายนิ้วมือ
ตัวอะไรนำหน้านะคะคุณฟุก
อากาศหนาวเหรอ
ใช่ค่ะ
F I
FREE ใช่ไหมคะ
ไปฟุกไปเข้าบ้านกันเถอะ
ใช่แล้ว
และอันที่สอง อันที่สอง
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะบอล
อันที่สองน้ำดำใช่ไหม
ไม่ใช่
อันที่สองใส่อะไรคะ
สองเราหาเจอแล้วเหรอ
ยังไม่เจอ
ยัง
Ghost writing
ฮะ
Ghost Writing
ก็พ่อไง
ตอนนี้คิดว่าเป็น demon
ก็อยู่ในตู้เย็นเก่าไง
เอาออกมาก่อนฟุก
เออ
ไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวคุยเลยดีกว่า ฟุกอยู่ไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาเครื่องสื่อสารมาก่อน
เดี๋ยวก่อนค่ะ อันที่สองใส่อะไรนะคะ
Ghost Writing
Ghost Writing ตัวอะไรนำหน้าเอ่ย
ตัว G นำหน้า
G แล้วก็อะไรขอประมาณสามตัวข้างหน้าหน่อย
Oh my god
ดูตัวหลังอ่ะดูตัวหลังนะ
เออตัวหลักเขา Writing
อ่ะ
Up W W R I
TING ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะค่ะ อันที่สามหลักฐานที่สามยังไม่มีใช่ไหมคะ
มาเข้ามาฟุก เราจะตั้งคำถามกับผีกัน
โอเค มาเดี๋ยวกล้องถ่ายรูปหายเดี๋ยวก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน เข้าไปเดี๋ยว
กล้องหายเหรอ
เราต้องถ่ายรูปผีด้วย
<coughs>
อยู่ใต้รองเท้าสีขาวมั้ง
มันตอบสนองคนเดียวนะแต่เราจะอยู่กันสองคนใช่ไหมพวกเพราะเรากลัวใช่ไหม <laughs> อะไรครับเนี่ย
เออดูจริง
ดุมาก เหมือนเข้าไปแล้วรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ว่ามันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆยังไม่ถึง2 นาทีเปิดไฟโชว์กูแล้ว เข้าไปสิ
ถ้าเข้าไปปุ๊บ
เข้าไปเลย
โดนขังแน่
ไม่โดนหรอกฮัลโหล Are you here? Where are you? Hello? Where are you?
Give up a sign.
Are you here? Get up aside. Give us a sign. Show yourself.
Talk to me. Talk to me.
Talk to me.
เออ
Hello?
Talk to us.
Show yourself. Where are you? Get up the side. ได้ยินเสียงเดินป่ะฟุกได้ยินเสียงเดินป่ะ ฮัลโหล
ได้
ฮัลโหล Are you here?
อ๋อนั่น เงาบอลเหรอ
ไอ้พวกเราได้ยินเสียงเดินว่ะ
เดินฝั่งไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ฮัลโหล Where are you? ฟุกคุยไหมคุยแล้วถ่ายรูปด้วย นั่งตรงนี้แล้วคุยเราจะยืนให้กำลังใจตรงนี้
หลักมาก
เพราะว่ามันมีโอกาส
กดเลย กดเลย
กดตัววีกดตัววี
Where are you?
Where are you? Us a sign. Give us Show yourself. เฮ้ยตอบ
เฮ้ยตอบ
โอเค
เอากล้องไม้เราเอากล้องไม้เราเอากล้องไม้เราฟุกเอากล้องไม้เรา ฟุกหันหลังมาเอากล้องไม้เรา
มันตอบใช่ไหมคะ
Spirit Box Demon จริงๆด้วย
เดี๋ยวบอลไม่ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
บัก ไปได้แล้วไปจะไปไหนก็ไป
ไล่เราเหรอ
เราจะดูผีให้ไงเราถ่ายผีให้ไงเราเสียสละมากขนาดนี้เลยนะ Hello Show yourself
Show yourself.
Hunt me hunt me Give us a sign. Give us a sign. Where are you?
เราก็อยู่ในรถ
Where are you? Give us a sign. Show me please. Hello? Are you here? Show me again. Hunting me. Hunting. มันไม่ฮันเราเลยอะบุ๊ก ด่ามันให้หน่อย
Where are you?
เราจะ นั่ง
Show yourself.
โอ้ชั้นสองนี่ดีเหมือนกันนะ หายไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่
หายไปเลย ผีอะหายไปเลย
Where are you?
เฟิร์นดูค่า active ให้หน่อยดิ
Show
ค่า Active ของใครคะ
ใช่ activity ของผีดิ ค่า active ขึ้นเท่าไหร่
ของผี 0
อ๋อฟุกเราจะทำไงให้มันออกล่าดีวะ
ต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่าคะ
ฟุกเอาไม้กางเขนตรงนั้นออกมาก่อนดิผี demon มันกลัวไม้กางเขนไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่นั่นมันบัญชี เอาไงดี
เป็นบัญชีกับเดมอนกลัวไหมก็
ฮัลโหล demon ผีชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ว่าหรือว่าเราต้องเอาไม้กางเขนออก
ฮัลโหล Show yourself.
ออก
Give us a sign. Hunt me.
เปิดน้ำตรงนู้นอีกแล้ว หรือมันเปิดอยู่แล้วลืมปิดเปล่า
ไม่มันเปิดไว้อะ
เปิดอีกเหรอ
ไม่มันเปิดเองอ่ะ
เอ้า สรุปมึงอยู่ตรงนู้นหรืออยู่ตรงนี้วะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล where are you where are you
เป็นเดมอน
show yourself
บ้างไม่หรอ
เอ้ยฟุกลองเปิดห้องเก็บของนี้มีกระดูกอยู่ปะอย่างน้อยได้กระดูกก็ยังดีวะ
ฮะ
แต่มันแค่ intermediate นี่เนาะ อ่ะ
เอาไอ้นี่ เดี๋ยวแป๊บนะ เอาเข้าไปก่อนเออเฟิร์น
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลเฟิร์น
หืม
ฮัลโหล show yourself
อะไรเหรอ
หน่อยไปด้วยกัน
is demon
เก็บกระดูก
อะไรอ่ะ
give us a sign
เก็บ เก็บกระดูกมาด้วยกัน
Are you sure? Are you sure? Hunting me is demon. Hello demon.
ไม่เอาอะกลัว
นี่
Hello demon.
เอาเข้าไป
Show yourself.
ไม่ได้ปาตรงนี้
ไม่เอาไม่เอา
Show yourself. Hunting me please. Kill me please. Hey you, kill me. Kill me. Kill me please.
มันขึ้นมาหนึ่งแล้วนะ
Give us a sign. Kill me. Kill me. Kill me please. Kill me please.
เออเราต้องเข้า
ชุง
เดี๋ยว
Kill me.
บอลไม่มีกระดูก
ไม่มีเหรอ ไม่มีสักห้องเลย
ไม่มี
มีกระดานโออิจาไหม Hello Demon are you here? What is your name?
ตายแน่เลยจังหวัดนี้
Hello
ไว้ตายแล้ว
มันตัดไฟทิ้งเฉยเลย
ได้มาตัดไฟ
Hello what is your name?
ปริญญาตรี
เดมอนเล่นงานคุณฟุกแล้วครับ
ทำไมหรอ
Show yourself. Show yourself. Show yourself.
ค่าสตินี่ลดเหลือ559แล้วครับ
ฟุกไอ้นี่ไม่ได้อยู่โรงรถเหรอ
ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยลง
งั้นก็ลงห้องล่างชั้นใต้ดินอ่ะชั้นใต้ดินอ่ะ ไปเปิดสวิตช์ไฟหน่อย
ไป โอเค
Hello Demon Hello Give us a sign Show yourself Hey มึงทำกูเสียเวลาอยู่นะ Hello ฟุกเราจะทำไงกันดีวะ Hello มึงกำลังทำกูเสียเวลานะ
ไฟอยู่ไหน อ่ะ
Are you here?
บอลข้างล่างไม่มีสวิตช์ไฟอ่ะ
ถ้างั้นก็อยู่โรงรถดิ Hello ฟุก เฮ้ยกูจะเรียกฟุกทำไมเนี่ย โอ้ย Hello Demon
<laughs>
Show yourself เราไปไหมรำคาญละ Demon Show yourself แกต้องโจมตีแบบไม่มีเหตุผลดิแกเป็น demon นะเว้ย demon มีนิสัยชอบโจมตีโดยไม่มีเหตุผล
ต้องลงไปชั้นล่างไม่ใช่เหรอ หรือขึ้นไปชั้นบนวะ
บอลแย่แล้วไม่มีไว้
เฮ้ยมาแล้ว
บอลมันมาแล้วข้างหลังข้างหลัง
ฟุกฟุก
บอลบอลเราตายเราตายอ้าใครก็ได้สิ มันวิ่งตามมันวิ่งตาม
ฟุกวิ่งวิ่งวิ่งฟุกวิ่ง
อยู่ก่อนอยู่ก่อนเอื้อ เอื้อ
ไม่นะ
<laughs>
เสียสละคนหนึ่ง ฟุกเรารอถ่ายรูปอยู่
สวัสดีค่ะคุณเดมอน
ไปละ ได้มาหนึ่งศพปะพอใจละ ไป
โอ้โหใจร้ายเกิน เอาวิญญาณเราไปด้วย
โกด เนี่ยถ่ายรูปผีได้แล้วไปเฟิร์นเรากลับบ้านกันดีกว่าปะ
กลับบ้านกันนะ เรากลัวจะแย่อยู่แล้ว
ตัวดีเลยแกอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมเราต้องเป็นตัวดีด้วยล่ะ
แนะนำว่าเปลี่ยนเกมเล่นดีกว่าเฟิร์นไม่ค่อยออกจากบ้านอย่างนี้ เฟิร์นไม่ค่อยเข้าบ้านอย่างนี้เปลี่ยนเกมเล่นดีกว่าไม่งั้นเฟิร์นแม่งไม่มีติดคลิปเลย
เออลืมปิดคลิปด้วย
เฮ้ยโอ้ใครปิดคลิปดี ปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยนะปิดคลิปเลย
โอเค
ไม่บอลเป็นคนเปิดอ่ะบอลต้องปิด
ฮะ โอเค
บอลอ่ะ 5 4 3 2อ่ะ
ยังใจเย็น เอาล่ะก็สนุกกันไหมฮะกับเกมPhasmophobia นะฮะนี่ก็เป็นคลิปแรกของหลายๆคนใช่ไหม
เย่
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 เย่มีคนติดอยู่ในบ้านแล้วก็ไม่เข้าบ้านอีกเลยเย่
เฮ้เราขี้กลัว
เย่ เย่ติดอยู่ในบ้านแล้วไม่เข้าบ้านอีกเลยทุกคนติดอยู่ในบ้านแล้วไม่เข้าบ้านอีกเลยนี่โยนของใส่มัน
อย่า อย่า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 ว่าอย่างนั้น
นี่
เอา มันยังไง
ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ปะ
Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมเดี๋ยว จะแปะลิงก์ช่องของหลายๆคนไว้ใน description นะฮะ ถ้าชอบใครก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรียบร้อยนะฮะ ทางเราจะมีคลิปสนุกๆอย่างนี้ออกมาให้ดูอีกแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย